คารวะสหายเซียนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอเซียนอักษร ขอขอบคุณสหายร่วมวิถีทุกท่านสำหรับการสนับสนุนโดยการกด Subscribe และไม่กดข้ามโฆษณา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนม้วนคัมภีร์ชุดใหม่ หอเซียนอักษรขอนำสหายร่วมวิถีทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการผจญภัยของเหล่าเซียนนับแต่บัดนี้ ระดับพลังเรื่องมหาเทพยุทธจักรพรรดิสงครามโดยเซียนอักษรเลิศล้ำ ระดับพลังในการบำเพ็ญเซียนหรือระดับขั้นพลังมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ขั้นที่ 1 ระดับหยวนถูกแบ่งย่อยทั้งหมดเป็นการสร้างลมปราณทั้งหมด 1-9 ขั้น ขั้นที่ 2 แดนหยวนถูกแบ่งย่อยออกเป็น 3 ระดับพลังหลักและ 9 ขั้นย่อยคือ เสี่ยวหยวนตันหรือหยวนโลกถูกแบ่งออกเป็นขั้นย่อย 3 ขั้น คือขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย เสี่ยวหยวนมาหรือหยวนสวรรค์ถูกแบ่งออกเป็นขั้นย่อย 3 ขั้น คือขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย ต้าหยวนมาหรือมหาแดนหยวนถูกแบ่งออกเป็นขั้นย่อย 3 ขั้น คือขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย ขั้นที่ 3 ระดับจ้าวถูกแบ่งย่อยออกเป็น 3 ระดับพลังหลักและ 9 ขั้นย่อยคือ ขั้นฉินถูกแบ่งออกเป็นขั้นย่อย 3 ขั้น คือขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย ขั้นชี่ถูกแบ่งออกเป็นขั้นย่อย 3 ขั้น คือขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย ขั้นฮวาถูกแบ่งออกเป็นขั้นย่อย 3 ขั้น คือขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย ขั้นที่ 4 ระดับเนี่ยผานมีทั้งหมด 9 ขั้น ขั้นที่ 5 ระดับเซิงเสวียน 3 ขั้นมีทั้งหมด 9 ระดับ ขั้นที่ 6 ระดับสื่อเสวียน 3 ขั้น มีทั้งหมด 9 ระดับ ขั้นที่ 7 ระดับจ้วนหลุน ขั้นที่ 8 ระดับหลุนฮุยหรือ 3 ภัยพิบัติ ขั้นที่ 9 จู่จิ้งเป็นขั้นสูงสุดของระดับพลังในเรื่องนี้เทียบเท่ากับท่านมหาเทพยุทธ์ ม้วนคัมภีร์หยกจบแล้วขอขอบคุณสหายร่วมวิถีทุกท่านสำหรับการกด Subscribe และไม่กดข้ามโฆษณา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนม้วนคัมภีร์ชุดใหม่นะ ภายในหอคัมภีร์ยังมีม้วนคัมภีร์หยกหลายเรื่องให้สหายเซียนทุกท่านได้ร่วมทัศนา สามารถรับฟังม้วนคัมภีร์หยกเรื่องอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ดูแลหอคัมภีร์หรือเสนอแนะม้วนคัมภีร์หยกเรื่องอื่นได้ แล้วเจอกันกับม้วนคัมภีร์หยกชุดใหม่